เราไหว้พระเสร็จแล้วแล้วให้นั่งทำความสงบใจ ทำความสงบใจจะนั่งท่าไหนก็ได้นะ พับเพียบก็ได้ขัดสมาธิก็ได้หรือนอนตะแคง ภาวนาก็ได้แต่ส่วนมากถ้าลงลงตะแคงแล้ว มันจะหงายข้อข้อเร็วที่สุดนะอย่าถ้ามันไม่จำเป็นอย่าด่วนนอนตะแคงนะให้นั่งซะก่อนสู้กันท่านั่งไม่ได้ แล้วก็สู้เปลี่ยนท่าเอาอีก ให้ระลึกถึง พุทโธ คำว่าพุทโธคำเดียวนี้กระเทือนทั่วโลกธาตุเลย เพราะพระพุทธเจ้านี้ มี อานุภาพมากที่สุดครอบโลกธาตุพระพุทธเจ้าครอบโลกธาตุเรียกว่าธรรมธาตุ ที่พระพุทธเจ้าได้พระอรหันต์แต่ละองค์ละองค์ตรัสรู้ขึ้นมากลายเป็นธรรมธาตุ ครอบโลกให้สงบร่มเย็นได้เสมอกันหมดนี่ให้เราระลึกถึงท่าน ระลึกถึงพุทโธคำเดียวกระเทือนถึงพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทุกๆองค์ พระธรรมพระสงฆ์ก็แบบเดียวกันเรานึกพุทโธก็ได้ธัมโมก็ได้สังโฆก็ได้ นี่ระลึกอานาปานสติลมหายใจเข้าออกนี้ก็ได้ นี่ระลึกถึงความตายที่จะมาหาเราทุกๆตัวคนนั่นแหละ ไม่เว้นหน้า นี่ก็ได้ ให้มีสติกำกับอยู่กับคำบริกรรมของตน เช่นเรากำหนดพุทโธพุทโธก็ให้มีสติจดจ่ออยู่กับพุทโธ เวลานั้นปิดทางความคิดออกนอกลู่นอกทางที่เคยเป็นมาเสียทั้งหมด ให้อยู่กับความคิดที่ว่าพุทโธหรือธัมโมสังโฆนี่เท่านั้น มีสติกำกับอยู่นี้จิตใจของเราจะจะเริ่มเบาเครื่องลงมาเบาเครื่องลงมาจากความคิดต่างๆให้มาคิดติดเครื่องอยู่กับพุทโธพุทโธอย่างเดียวทีนี้พุทโธ นี้เป็นความคิดเหมือนกันแต่เป็นความคิดฝ่ายธรรม ดับความคิดฝ่ายวุ่นวายซึ่งเป็นทางของกิเลส ไปโดยลำดับจนกระทั่งจิตของเราสงบลงด้วยความคิด จากคำบริกรรมโดยมีสติควบคุมนี้ไป เรื่อยๆจนมีความสงบเย็น นี่ท่านเรียกว่า น้ำดับไฟความคิดทางธรรมะเช่นคิดพุทโธธัมโมสังโฆ เป็นความคิดที่ถูกทำ เป็นที่ระงับกิเลสได้เป็นอย่างดีแต่ความคิดไปทางกิเลส คิดตามตามหลักธรรมชาติของมันนั่นแหละคิดอะไรมันคิดได้ทุกแง่ทุกมุมไม่กำหนดเกณฑ์ล้วนแล้วแต่ เป็นสิ่งที่ยืดยาวต่อความทุกข์ไม่มีที่จบสิ้นลงได้เลย นี่เราจึง